สวัสดีเพื่อนๆชาว Honkai Star Rail ทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนาย justinated คนเดิม มาต่อใน part ที่ 2 กับไกด์ผู้เล่นใหม่ Honkai Star Rail ใน part ที่ 2 กันครับสำหรับคลิปที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่อง Combat System ของเกม Honkai Star Rail ไปแล้ว ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันต่อในหัวข้อ Status แล้วก็การปั้นตัวละครกัน ส่วนใครที่ยังไม่ได้รับชมไกด์ผู้เล่นใหม่ใน part แรกก็อย่าลืมแวะไปดูกันก่อนแล้วกันนะ เพราะในคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาบางส่วนที่ต่อยอดมาจากคลิปที่แล้ว เพื่อจะได้เข้าใจกันมากขึ้นครับ เอาละอย่ามัวรอช้ากันเลย ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเอาไว้ แล้วเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มกันผมก็ขอฝาก OverTopup ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่มีเกมให้เลือกสรรกันอย่างมากมาย ทั้ง Genshin Impact Tower of Fantasy Ni no Kuni บางแพ็คเนี่ยลดกว่า 40%จากร้านค้าในเกมเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าถูกสุดๆไปเลย แถมยังมีบริการเติมเกมแบบไม่ใช้ ID Password เลยด้วย ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ใครที่สนใจสามารถทักไปสอบถามทางร้านได้โดยตรงเลยนะครับ แฟนเพจแล้วก็ไลน์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะ อันดับแรกมาดู 2 ส่วนที่สำคัญที่สุดในช่วงต้นเกมกันดีกว่าครับ นั่นก็คือเลเวลและก็ light cone นั่นเอง เอาส่วนแรกก่อนคือเลเวล เหตุผลหลักที่เลเวลนั้นมีความสำคัญในช่วงต้นเกมมากๆ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 เรื่องด้วยกันครับ นั่นก็คือการเจาะเกราะและก็ค่า status พื้นฐานของตัวละคร อย่างที่เราทราบกันดีจากคลิปที่แล้วว่าการเบรกเกราะนั้นสำคัญมากๆในเกมนี้ เพราะมันช่วยสร้างความได้เปรียบได้อย่างมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการได้ damage เพิ่ม การยืด turn ของศัตรู หรือแม้แต่การสร้าง debuff เสริมเพิ่มเติมให้ทำให้ไม่ว่าจะวิธีอะไรก็ตามที่จะทำให้เราสามารถเบรกเกราะได้เร็วขึ้น เราก็ควรจะทำมันก่อนเป็นลำดับแรกเลยครับ ซึ่งปัจจัยสำคัญที่ช่วยในการเบรกเกราะนั้นหลักๆจะมีด้วยกัน 2 เรื่องนะ คือเรื่องธาตุและก็เลเวลกล่าวคือธาตุต้องตรงกับจุดอ่อนของ monster เราถึงจะสามารถเบรกได้ ส่วนเลเวลนั้นยิ่งเรามีเลเวลที่มากกว่าศัตรูมากแค่ไหนเนี่ย เราก็จะยิ่งเบรกเกราะศัตรูได้รุนแรงมากขึ้นเท่านั้นครับ และในทางกลับกันหากเราเลเวลน้อยกว่าศัตรูมากจนเกินไป เราก็จะสามารถเจาะเกราะศัตรูได้แย่ลงเท่านั้น ดังนั้นเราจึงควรอัพเลเวลให้สูงๆไว้ก่อน เพื่อทำให้เราสามารถต่อกรกับศัตรูเลเวลเยอะๆได้นั่นเองครับ อีกเรื่องที่ทำให้เลเวลนั้นสำคัญในช่วงต้นเกม ก็เป็นเพราะว่าในช่วงต้นเกมนั้น status ของตัวละครนั้นค่อนข้างน้อยครับทำให้ผลของค่า base status มีผลต่อ damage ของตัวละครมากกว่าปกติ ซึ่งตัวกำหนดค่า base status ของตัวละครนั้นนั่นก็คือเลเวลแล้วก็ light cone นั่นเองครับ ยิ่งเลเวลของเราสูงมากขึ้นเท่าไหร่ base status ของตัวละครก็ยิ่งไปไกลมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งการอัพเลเวลในเกมนี้จะแบ่งออกเป็น 2 ขั้นครับกล่าวคือเราจะอัพเลเวลได้ถึงขั้นขั้นหนึ่งก่อน ยกตัวอย่างเช่นจาก 0 ไป 20 จาก 20 ไป 30 หรือจาก 30 ไป 40 เป็นต้น ซึ่งอันนี้เราต้องใช้สมุดอัพเลเวลในการอัพ โดยเราสามารถหาได้จากการเล่น quest การเปิดกล่องตาม map หรืออาจจะเป็นการฟาร์มจากคาลิกส์โกลเด้นใน part ของช่อแห่งความทรงจำก็ได้ครับ แต่อันนี้เนี่ยต้องใช้ค่าพลังบุกเบิกในการฟาร์มนะ ซึ่งโดยภาพรวมแล้วเทียบได้กับเรซินในเกม Genshin Impact นั่นแหละครับกล่าวคือมันสามารถฟาร์มได้จำกัดต่อ1วัน หากค่าพลังบุกเบิกหมด เราก็ต้องรอเวลาตามชีวิตจริง เพื่อให้มันรีใหม่นั่นเอง และหลังจากที่เราอัพเลเวลจนมาถึงจุดๆหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็จะให้เราอัพเพื่อปลดล็อกขั้นตัวละครก่อนครับ หน้าตาของที่ใช้อัพก็จะเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งหลักๆก็จะเป็นของขยะที่เราได้จากการปราบปราม monster ภายใน map นั่นแหละครับ แต่พอเราเลเวลสูงขึ้น การปลดล็อกในโซนนี้ก็อาจจะต้องใช้ขยะบอสเพิ่มเติมด้วย ซึ่งเราก็สามารถฟาร์มได้จากบอสตาม map ในช่องที่เขียนว่า Stagnant Shadow ครับ ตัวละครของเราเป็นธาตุอะไรก็ไปเลือกตีบอสธาตุนั้นได้เลย ซึ่งอันนี้ก็ต้องใช้พลังบุกเบิกเช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นต้องบริหารการฟาร์มดีๆนะครับ เพราะพลังบุกเบิกมีจำนวนจำกัดต่อ1วันนั่นเอง และหลังจากที่เราเลื่อนขั้นตัวละครเสร็จแล้ว เราก็สามารถอัพเลเวลของเราได้ตามเดิม ผมย้ำอีกรอบนะว่าเลเวลสำคัญจริงๆนะครับ ดังนั้นถ้าเราปลดล็อกระดับโลกจนสามารถอัพเลเวลได้แล้ว ให้รีบอัพเลเวลก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะ อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันคือ Light Cone ครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเทียบได้กับอาวุธใน Genshin ซึ่ง Light Cone ในเกมนี้เนี่ยจะแจก base status เป็นพื้นฐานได้แก่ตัวของ HP ATK แล้วก็ Defense นอกจากนี้ยังมีความสามารถของ Light Cone แถมให้อีกด้วย แต่อันนี้เนี่ยจะแปลกนิดนึงครับ นั่นก็คือความสามารถของ Light Cone นั้น จะทำงานก็ต่อเมื่อประเภทของ Light Cone ที่เราสวมใส่ตรงกับ path ของตัวละครเท่านั้น ถ้า Light Cone ของเราเป็นประเภทล่าสังหาร ก็ต้องใส่กับตัวละครล่าสังหารเท่านั้น หรือถ้า Light Cone ของเราเป็นปัญญา เราก็ต้องใส่กับตัวละครปัญญาเท่านั้นเช่นเดียวกัน ความสามารถของอาวุธต่างๆ จึงจะทำงานครับ นอกจากนี้หากเราเปิดกาชาได้ Light Cone ที่ซ้ำกัน เราก็สามารถนำมาขัดเกลาเพื่อทำให้ความสามารถของ Light Cone ของเราเก่งขึ้นได้เช่นเดียวกันนะ อย่างที่บอกครับว่า Light Cone นั้นแจก base status ให้กับตัวละคร ซึ่งในช่วงต้นเกมที่ status ของตัวละครของเรานั้นยังไม่ได้เยอะ base status ของตัวละครนั้นจะส่งผลค่อนข้างมาก ดังนั้นก็เหมือนกับเลเวลเลยครับ ถ้าเราสามารถอัพ Light Cone ได้เมื่อไหร่ก็อย่าลืมรีบมาอัพกันนะ ซึ่งของที่ใช้ในการอัพ Light Cone ในเกมนี้นั้น เราสามารถหาได้จาก quest จากการเดินเปิดกล่อง แล้วก็การฟาร์ม Calyx Golden ใน part ของช่อแห่งเอเธอร์นะครับ ซึ่งในจุดนี้ก็ต้องใช้พลังงานบุกเบิกในการฟาร์มเช่นเดียวกัน ผ่าน part ที่สำคัญไปแล้วต่อมามาดูในส่วนของ status ที่เป็นพื้นฐานของตัวละครกันบ้างครับ อันดับแรกคือ HP ATK แล้วก็ Defense อันนี้ขอพูดรวมๆกันไปทั้งหมดเลยแล้วกันนะ เพราะวิธีการคำนวณมันคล้ายๆกันครับ ผมไม่อยากบอกว่าค่า status 3อย่างนี้อันไหนสำคัญกว่ากัน เพราะในความเป็นจริงมันขึ้นกับตัวละครของเราครับ ว่ามี mechanic ที่เล่นกับอะไร บางตัวละครเช่นดันเหิงก็เป็นตัวละคร carry ที่เล่นการทำ damage จากค่า ATK ดังนั้นค่า ATK ก็เลยอาจจะดูสำคัญกว่า status ที่เหลือ นาตาชาเป็น healer ที่ heal ตามค่า HP ของตัวเอง แล้วก็ควร build HP ให้กับนาตาชาครับ มาเซเว่นสามารถสร้างโล่ได้ตามค่า defense ของตัวเอง แล้วก็ควร stack defense ให้กับมาเซเว่นเป็นต้น ดังนั้นตัวละครไหนจะปั้นยังไง อันนี้ก็คงต้องดูเป็นรายตัวกันไปครับ แต่ไม่ว่าจะเป็น status ไหนวิธีการคิดค่า status ก็จะเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น ATK ก็จะเกิดจากการเอา base ATK ตั้ง คูณกับค่า attack percentage ของตัวละคร แล้วจึงบวกด้วยค่า ATK คงที่หรือว่า flat ATK นั่นเองครับ โดย base ATK นั้นจะเป็นผลรวมระหว่างตัวของ base ATK ของตัวละครเอง เข้ากับตัวของ base ATK ของ Light Cone ส่วน ATK percentage นั้นก็จะได้จากหลาย ๆ ส่วน ยกตัวอย่างเช่น Relic ผลของ Relic หรือว่า perk ของอาวุธเป็นต้น ซึ่งมันจะเขียนกำกับไว้ว่าได้ค่าพลังโจมตีเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ Flat ATK ซึ่งส่วนใหญ่นั้นจะได้มาจากตัวของ Relic ในส่วนมือ แล้วก็ออฟรองของ Relic เราลองมาดูตัวอย่างกันครับ ยกตัวอย่างเช่นดันเหิงของผมนั้นมี base ATK ที่เป็นผลรวมของ ATK ของตัวละครคู่กับตัวของ Light Cone อยู่ที่ 621 หน่วย และมี ATK percentage อยู่ด้วยกัน 2 แหล่งครับ คือออฟรองของ Relic ส่วนลำตัว 3.4%และก็เซตของ Relic อีก 10%รวมกันทั้งสิ้นเป็น 113.4%นอกจากนี้ยังมี Flat ATK จาก relic ส่วนหัว 15 หน่วย ส่วนมือ 234 หน่วย ส่วนลำตัว 13 หน่วย ส่วนเท้า 15 หน่วย รวมเป็นทั้งสิ้น 277 หน่วยครับทำให้ตัวเกมนั้นคิด ATK ออกมาเป็น 621 คูณ 113.4%แล้วก็บวกด้วย 277 หน่วยครับ คิดเป็นราวๆ 980 หน่วยนั่นเอง ตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อย ทั้งนี้เป็นเพราะว่าทศนิยมในเกม แต่คร่าวๆวิธีการคิดก็จะประมาณนี้ครับ ซึ่งหลังจากที่เราคำนวณเสร็จ ถ้าเราลองสังเกตดู เพื่อนๆจะเห็นว่า ATK ของตัวละครในช่วงต้นเกมนั้น จะถูกเอฟเฟกจากตัวของ Base ATK และก็ Flat ATK ค่อนข้างเยอะครับ ในขณะที่ตัวของ ATK percentage นั้นจะส่งผลค่อนข้างน้อย ทั้งนี้เป็นเพราะว่าช่วงต้นเกมเราไม่ได้มี Base ATK สูงขนาดนั้นทำให้พอคูณ ATK percentage ออกมาแล้วมันไม่ค่อยคุ้มนั่นเองครับ ดังนั้นในช่วงต้นเกมหากใครอยากได้ค่า status ATK HP หรือว่า Defense สูงๆ ให้เราให้ความสำคัญกับการอัพเลเวลของตัวละคร การอัพ light cone แล้วก็ค่า Flat Status มากกว่าค่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนในค่าเปอร์เซ็นต์ต่างๆ นี้เนี่ยเราจะไปโฟกัสในช่วง late game ที่ base status ของเราสูงแล้วทำให้ผลคูณของเปอร์เซ็นต์นั้นส่งผลมากขึ้นนั่นเองครับ ต่อมาคือค่า Critical อันนี้เนี่ยตรงไปตรงมา อัตรา cri คือโอกาสที่ตัวละครจะตีติด cri ส่วนความแรง cri ก็คือเมื่อตัวละครตีติด cri แล้ว damage ของเราจะแรงขึ้นมากน้อยแค่ไหน ถ้า 50%ก็จะหมายถึงว่าตอนที่เราตีติด cri นั้น damage ของ hit นั้นก็จะแรงขึ้นเป็น 150%ของ damage ปกติเป็นต้น status นี้โดยภาพรวมแล้วเป็น status ในช่วง late game นะครับ ที่จะทำให้ damage ของตัวละครนั้นเติบโตอย่างก้าวกระโดด แต่ในช่วงต้นเกมที่ของของเรานั้นยังไม่ได้เยอะมากทำให้เราสามารถฟาร์มค่า critical ได้ไม่ค่อยเยอะ สุดท้ายเนี่ยมันจะไม่ได้คุ้มค่าปั้นสักเท่าไหร่ครับ เพราะโอกาสติดก็น้อยเนื่องจากว่าไม่มีอัตรา cri และถึงติดก็จะเบาอยู่ดี เพราะว่าไม่มีความแรง cri นั่นเอง ดังนั้นในช่วงต้นเกมเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องโฟกัสกับค่า critical อะไรมากมายนักนะ ไว้โฟกัสกันอีกทีในช่วง late game นะครับ ยามิไลฟ์แอปไลฟ์โซที่จะพาทุกคนเนี่ยเพลิดเพลินไปได้ทั้งวัน กับฟีเจอร์สาวสุดน่ารัก แล้วก็ฟังก์ชันการชมไลฟ์ที่เป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร เพื่อนๆสามารถสัมผัสประสบการณ์การดูไลฟ์ที่เพลิดเพลินที่สุดได้แล้ววันนี้ที่ App Store แล้วก็ Google Play และสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารพร้อมกับกิจกรรมดีๆได้ที่แฟนเพจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะ อยากดูโชว์ดีๆต้องยามิไลฟ์นะครับ
Can't even control it.
ส่วนค่า status อื่นๆนั้นส่วนใหญ่เราคุยกันไปในคลิปที่แล้วหมดแล้วนะ ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้แวะไปดูเนี่ยก็ลืมแวะไปดูกันด้วยแล้วกันนะครับ สรุปคร่าวๆในคลิปนี้คือความเร็วจะเป็นตัวกำหนดเวลาต่อสู้ ว่าใครเนี่ยจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนหรือว่าเริ่มหลัง คนที่มีความเร็วมากกว่าก็จะได้เริ่มต้นก่อน ส่วนคนที่มีความเร็วต่ำกว่าเนี่ยก็จะเริ่มทีหลังเป็นต้นครับ ค่าฟื้นฟูพลังงานคือค่า status ที่ช่วยทำให้เรานั้นสามารถเก็บ skill ultimate ได้เร็วยิ่งขึ้น อัตราการสร้างสถานะจะเป็นตัวกำหนดโอกาสที่เราจะทำให้ศัตรูนั้นติด effect skill ของเรา ยิ่งเรามีอัตราการสร้างสถานะมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะมีโอกาสในการแปะ debuff ใส่ศัตรูได้มากขึ้นเท่านั้น หรือ damage bonus ซึ่งก็คือตัวคูณที่ช่วยทำให้ damage ธาตุนั้นๆของเราแรงขึ้นนั่นเอง แต่ว่ามีอยู่อันนึงครับที่อาจจะงงๆหน่อยว่ามันหมายถึงอะไร นั่นก็คือค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างคร่าวๆคือมันเป็นตัวคูณที่ช่วยทำให้ตอนที่เราเจาะเกราะศัตรูได้เนี่ยเกิด damage ที่แรงขึ้นแล้วก็สร้าง debuff ให้ศัตรูได้มากขึ้นครับยิ่งเรามีเอฟเฟกต์ทำลายล้างมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยจังหวะที่เราเบรกเกราะศัตรูได้ก็สามารถสร้าง damage ได้มากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นตัวละครไหนที่เบรกเกราะศัตรูเก่งๆเนี่ยค่านี้ถือว่าสำคัญประมาณนึงเลยนะคำถามต่อมาคือแล้วไอ้ค่า status เหล่านี้ที่ผมพูดมาเนี่ยเราสามารถหาฟาร์มได้จากไหน ก็ต้องบอกว่าช่วงต้นเกมนั้นเนี่ยหลักๆแล้วจะมาจากตัวของเลเวลแล้วก็ light cone นั่นแหละครับและอีกส่วนหนึ่งก็จะมาจากตัวของ relic ที่เราต้องฟาร์มเอา โดย relic นั้นจะแบ่งออกเป็น 2 part ด้วยกันครับ คือ part หลักที่เป็นส่วนหัว ส่วนมือลำตัวแล้วก็เท้า 4 อันนี้เนี่ยจะฟาร์มได้จากใน world ผ่านการทำ quest การเปิดกล่อง แล้วก็การลง dungeon Cavern of Corruption ส่วนอีกอันนึงเนี่ยจะเป็น part รองได้แก่ตัวของ Pana Sphere แล้วก็ตัวของ Link Love ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถแลกได้จากตัวของ Simulate Universe เมื่อเราเล่นไปได้สักระยะครับ โดย part หลักที่เป็นส่วนหัวมือลำตัวแล้วก็เท้านั้น ก็จะมีผลของโบนัสเซต2อย่างเมื่อใส่ครบด้วยนะ ยกตัวอย่างเช่น Musketeer of White Weed เมื่อเราใส่ครบเซต2ก็จะได้ ATK 10%ส่วนเมื่อเราใส่ครบ 4 ชิ้นก็ได้ speed เพิ่มขึ้น 6%พร้อมกับทำให้ Basic Attack ของตัวละครเนี่ยแรงขึ้นไปอีก 10%ครับ ส่วนใน part รองก็จะมีผลของโบนัสเซตเมื่อใส่ครบเช่นเดียวกัน แต่พอดีว่ามี 2 ชิ้นก็เลยทำให้มีผลของโบนัสเซตแค่อันเดียวครับ นอกจากนี้ relic ในแต่ละชิ้นยังแบ่งออกเป็นออฟหลักและก็ออฟรองที่แตกต่างกันด้วย ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ดวงของเพื่อนๆเลยครับว่าจะได้ออฟดีแค่ไหน ส่วนว่า relic ของเรานั้นจะใส่อะไรก็ขึ้นอยู่กับตัวละครของเรานั่นแหละครับ ว่าต้องการ stat อะไรเป็นสำคัญ โดยตัวของ relic นั้นเราจะเริ่มฟาร์มกันก็ต่อเมื่อมันเริ่มออกของทองนะ เพราะถ้าเราฟาร์มก่อนสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องมานั่งฟาร์ม relic สีทองอันใหม่ช่วงท้ายเกมก็อยู่ดีทำให้เราเสียทรัพยากรโดยใช่เหตุครับสำหรับ relic ใน part รองกล่าวคือตัวของ Pana Sphere แล้วก็ Link Love เราจะสามารถเริ่มฟาร์มได้หลังจากที่เราเคลียร์ Simulate Universe โลกที่ 5 ได้แล้ว ส่วนตัวของ relic part หลักได้แก่ตัวของมือ หัวลำตัวแล้วก็เท้า อันนี้ต้องรอเลเวลบุกเบิกตั้งแต่เลเวล 40 เป็นต้นไปนะครับ ในความเป็นจริงการอัพตัวละครยังมี part ของการอัพ trace แล้วก็การอัพกลุ่มดาวอยู่นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะอัพอะไรก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวละครนั้นใช้ skill อะไรเป็นสำคัญ และก็มีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนในการอัพ ซึ่งอันนั้นเนี่ยเราต้องคุยแยกกันเป็นรายตัวไปครับ ไว้ในอนาคตช่องของเราเนี่ยก็จะมีไกด์ตัวละคร Honkai Star Rail ออกมาอีกแน่นอนนะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆรอติดตามในช่วงตอนนั้นแล้วกันนะครับ ใครที่เห็นว่าคลิปซีรีส์ไกด์ผู้เล่นใหม่นี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องผมไว้ด้วยแล้วกันนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆกันครับสำหรับคลิปนี้ก่อนจะจากกันไป ผมก็ต้องขอฝากร้านเติมเกม OverTopup ด้วยนะ ร้านนี้รับเติมเกมถูกมากๆเลย บางแพ็คลดเกือบ 40%ในเกมเลยทีเดียว แถมมีบริการเติมเกมแบบไม่ใช้ ID password เลยด้วยดังนั้นเรื่องความปลอดภัยเนี่ยหายห่วงแน่นอนนะ ใครที่สนใจสามารถทักไปสอบถามทางร้านได้โดยตรง ผ่านทางไลน์และก็แฟนเพจนะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมทิ้งไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไป อย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ